เรามาประกอบชุดวันเวคลัตช์สามก้อนกันนะครับ ก่อนอื่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย มีทั้งหมด สิบหก ชิ้นด้วยกันนะครับ รวมสปริงลูกปืนรางแล้วก็กิ๊บนะครับ แล้วก็ชามตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะสึกบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ เรามาเริ่มประกอบกันเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใส่ตัวรางเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า แล้วก็ตัวที่หกครับ แล้วก็ใส่สปริงครับ ใส่สปริงเข้าไปครับ ใส่ตามรูปแบบนี้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองครับ แล้วก็ตัวที่สามครับ ตัวนี้นะครับ นี่ใส่ไปแบบนี้นะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้าตัวนี้นะครับ อ่า ใส่แล้วก็ประคองนิดนึงนะครับ ถ้าใส่ไม่ถนัดนะครับ เราก็ใส่ประคองแบบนี้นะครับ ใช้ใบเลื่อยแบบนี้ แล้วก็ตัวที่หกครับ กระเด็นหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเอามาใส่ใหม่นะครับ สำหรับตัวนี้เราใส่แผ่นล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิ้นล็อกเข้าไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันเวคลัตช์สามก้อนนะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ